สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเภทของดนตรีไทยนะครับ ก็นะครับดนตรีไทยนะครับ เราจำแนกได้ออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดีดนะครับ เครื่องสีเครื่องตีแล้วก็เครื่องเป่านะครับ ก็จำแนกได้สี่ประเภทนะครับ นะครับ ก็นะครับเครื่องดีดนะครับ ก็เป็นเครื่องที่มีสายนะครับ ใช้กะโหลกเสียงนะครับ หรือกล่องเสียงเนาะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ โดยการทำให้เกิดเสียงครับ โดยการใช้นิ้วนะครับ หรือไม้เนาะเข้าไปดีดนะครับทำให้เสียงมันสั่นสะเทือนนะครับ ก็เครื่องดีดนะครับก็จะมี <coughs> เครื่องดนตรีเช่น พวกกระจับปี่นะครับ กระจับปี่เนาะแล้วก็ซึงนะครับ แล้วก็มีจะเข้นะครับ ก็ นะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องสีนะครับ เครื่องสีนะครับก็พัฒนามาจากเครื่องดีดนะครับ ก็นำเอา จากตอนแรกที่เราดีดใช่ไหมครับ เราดีดถูกไหมต่อมานะครับเป็นการ เอามาสีแทนครับ คือ ใช้หางม้าหรือ สาย นะครับมาสีนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับ <coughs> เครื่องดีดเครื่องสีนะครับก็มีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ใช้กระโหลกเสียงนะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้คันชักนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับ เครื่องดนตรีประเภทนี้ครับก็จะมีพวก ซอสามสายนะครับ ซออู้ ซอด้วงนะครับ แล้วก็ สล้อนะครับผม ต่อมาครับเป็นเครื่องตีนะครับ เครื่องตีนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ เครื่องตีนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ เป็นเครื่องตีนะครับที่ทำด้วยไม้เนาะ เครื่องตีที่ทำด้วยไม้นะครับ สองนะครับเป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะนะครับ และสามนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำด้วยหนังนะครับ นะครับ <coughs> เครื่องตีนะครับที่ทำด้วยไม้ก็มีเช่นพวกระนาดเอกนะครับ กรับเนาะ ระนาดทุ้มนะครับ แล้วก็กรับพวงนะครับ ระนาดนะครับ นะครับ เครื่องดนตรีนะครับที่ทำด้วยโลหะก็พวกฉิ่งฉาบนะครับ ฉิ่งฉาบฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กนะครับ แล้วก็โหม่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำทำด้วยหนังสัตว์นะครับ หรือขึงด้วยหนังสัตว์นะครับ ก็เป็นพวกกลองยาวนะครับ ตะโพนไทยนะครับ โทนนะครับ แล้วก็ <coughs> กองทัดนะครับ กองทัด กองยาว นะครับ ก็จะจำแนกได้เป็นสามประเภทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องเป่าเนาะ เครื่องเป่านะครับก็จะ จำแนกออกมาเป็นสองประเภทนะครับ เครื่องเป่านะครับจำแนกออกมาเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือเครื่องเป่าที่ ไม่มีลิ้นนะครับ และอันที่สองคือเครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับ เครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับ ก็จำพวกเช่นขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยเพียงอ้อ ขลุ่ยหลีบนะครับ ขลุ่ยอู้นะครับ นะครับเครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับ เออ <coughs> ขออภัยครับเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นนะครับ ก็พวกขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยเพียงอขลุ่ยอู้นะครับ ส่วนเครื่องเป่าที่มีลิ้นก็พวกปี่นอกนะครับ ปี่ใน ปี่ชวานะครับ ปี่มอญ แล้วก็แคนนะครับ นะครับ <coughs> ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ต่อมานะครับเป็นการ ดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ เครื่องดนตรีแต่ละเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราไม่รักษานะครับ มันก็จะพังชำรุดง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูแลรักษานะครับ เครื่องดนตรีก็จะอยู่กับเราเป็นสิบปียี่สิบปีนะครับ ก็อยู่กับที่เรารักษาและดูแลเขานะครับ เครื่องดนตรีนะครับ แต่ละเครื่องนะครับ มีครู หมดเลยนะครับ ครูนะครับที่ เราฝึกแล้วเรา สอนเขาครูเขาสอนครูเราฝึกเรามานะครับ ก็นะครับ <coughs> เครื่องสายการการการบำรุงและรักษาเครื่องสายนะครับ ก็ ทำความสะอาดนะครับ ด้วยการใช้ผ้านะครับ ผ้ามาเช็ดมาถูนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ ปลดเลื่อนหมอนนะครับ หรือ <coughs> ที่ปรับสายนะครับ ให้หย่อนสายลงมานะครับ แล้วก็เก็บคันชักนะครับ ไว้ ใน คันซอนะครับ หรือเก็บไว้ในกล่องไม้ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ส่วน เครื่องตีนะครับ พวกระนาดนะครับ ก็ เหมือนกันเลยนะครับ ทำความสะอาดด้วยการใช้ผ้านะครับ มาเช็ดมาถูเนาะ แล้วก็ปลดสายนะครับ สาย ซ้ายสุดนะครับ ของระนาดเนาะหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าส่วนนั้นนะครับ เป็นส่วนที่แบบรองรับน้ำหนักเยอะนะครับ ก็ ต้องปลดออกนะครับ ถ้าเกิดไม่ปลดออกก็จะมีการ สายขาดบ้างนะครับ หรือตะขอที่เกี่ยวกับระนาดครับ หลุดออกมานะครับ ก็นะครับตั้งวางเครื่องดนตรีนะครับ ไว้เป็นอย่างระเบียบนะครับ ไว้เป็นระเบียบนะครับ ไม่ต้องอย่าเอาไปวางเรี่ยราดครับ ก็เครื่องดนตรีทุกชิ้นก็มีครูของเขานะครับ แล้วก็ให้ความเคารพในเครื่องดนตรีนั้นด้วยนะครับ ต่อมาครับก็เป็นพวกฉิ่งฉาบกัดนะครับ พวกนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ เอาผ้านะครับ มาเช็ดมาถูนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วก็เก็บวางไว้ในกล่องเครื่องดนตรีนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ต่อมานะครับเป็นเครื่องหนังนะครับ พวกตะโพนไทยนะครับ ตะโพนมอญกองแขกกองมาลายูนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็นำผ้านะครับ มาเช็ดมาถูเนาะ แล้วก็ ล้าง หรือเช็ดทำความสะอาด หน้ากองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หากไม่ทำนะครับ ก็ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะครับ ก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลรักษาเครื่องดนตรีนั้นเลยนะครับ ส่วนการบำรุงรักษาเครื่องเป่านะครับ เช่นพวกขลุ่ยพวกปี่นี่นะครับผมก็เหมือนกันนะครับ ก็นำผ้านะครับสะอาดเนาะมาถูนะครับให้สะอาดนะครับผม แล้วก็แช่ลิ้นนะครับ ลิ้นปี่ในนะครับ ด้วยน้ำยา ฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ เก็บกำพวดปี่นะครับกำพวดปี่เนาะ ก็ตั้งวางไว้ในอากาศที่มีอากาศโปร่งนะครับ อากาศโปร่งนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราให้เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ และห้ามนะครับนำ เอ่อเหลาปี่หรือตัวแคนนะครับ หรือเหลาขลุ่ยนะครับ ไปตากแดดนะครับ หรือตั้งไว้ในที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ ก็จะทำให้เครื่องชำรุดง่ายนะครับ เราครับขออภัยครับเรานะครับ ขออภัยนะครับ เรานั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ